สวัสดีครับ ช่องนุดา พาจ๊วดนะครับวันนี้พามาชม ช่างเซฟนะครับ กำลังทำบั้งไฟขนาดสี่หุนตอกมือนะครับเนี่ย สี่หุนตอกมือ แต่ก็ระวังมือด้วยนะครับช่างเชฟ ระวังมือด้วยนิดนึงนะครับ ครับผม มือนี่น่าจะเป็นมือ มือควงหรือเปล่าครับเนี่ยช่างเชฟเนี่ย ควงนะครับ อืมยาวประมาณ สามสิบ สามสิบเซนนะครับของช่างเซฟ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจุดนะครับ นะครับ ช่างเซฟก็ ทำการ เจาะรูอยู่นะครับ ขนาดสี่หุน เดี๋ยวมาลุ้นลำตัวกันนะครับ นั่นนะครับ กำลังทำการ ประกอบหางนะครับ นี่ครับ ใช้ลวดนะครับ เพื่อความอิงติ้งนะครับ รอตอนจุดนะครับผม นั่นแหละครับท่านผู้ชม เรามาชมลำตัวนะครับของ ช่างเซฟนะครับเนี่ย เซฟน้อยลอยฟ้านะครับ ทำการ ขึ้นฐานอยู่นะครับ อืม ราคากี่วิครับช่างเซฟเนี่ย ราราคาที่เท่าไหร่ ไม่มีนะครับอาจจะลองสูตรนะครับ เอาแล้วเอาแล้วนะครับช่างเซฟก็ไม่มั่นใจนะครับ <laughs> ยังไงเอ้ย <laughs> โอ้โห ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยอืม โอ้โห ยังไงช่างเซฟ โอ้ ช่างเซฟบอกนี่แค่ลอง นะครับยังไม่เอาจริงนะครับ โอ้โหยังไม่เอาจริง อ่าเจอของแท้นะครับนี่ เมื่อกี้แค่ลองนะครับตัวนี้ของแท้นะครับ มีน้ำเตรียมนะครับเตรียมน้ำเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้ดีนะครับบางนี้ของแท้ อ่ะเดี๋ยวมาดูของแท้กันนะครับ ซิปเปอร์น้อย ลอยฟ้านะครับเนี่ย จุดไม่ติดนะครับ อืม ไม่ติดนะครับ อ้าวติดแล้วนะครับ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ก็ นั่งฐานอีกเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ให้ตายเซเวอร์ โอ้โห เจ้าของต้นตำรับนี่ต้องเดินคอตกไปเลยนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ช่องนุดาพาจวดนะครับผม ขอบคุณครับ